สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่สิบนะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ เช้านี้ที่อ่างทองนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ไปชมบรรยากาศเมื่อเช้าแอดเมย์ตื่นมาหมอกลงเต็มเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็หมอกนะคะ หมอก กะว่าตื่นมาอาจจะออกมาชมบรรยากาศนะคะ ชมวิวบรรยากาศ ฟังเสียงไก่ขันนะคะ บ้านญาติแอดเมย์นะคะ บ้านนา ก็ หมอกลงนะคะ กะชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะขึ้นแล้วนะคะ แต่แอดเดินออกมาด้าน ด้านนอกบ้านแล้วเนี่ยนะคะ พระอาทิตย์สาดแสงเลยนะคะ จ้าเลยดูนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ทะลุแนวไม้ออกมาเลย ตอนนี้ แต่เมื่อเช้านี้ไม่มีนะคะ เมื่อเช้านี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ นี่นะคะ เพิ่งจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ตอนนี้พอขึ้นแล้วจ้าเลยนะคะ ส่องแสง ไปไหนแต่เช้าคุณโจนดูนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ นู่นนะคะ เมื่อเช้าแอนเมย์ก็ไปส่องนะคะ ไม่เจอนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว เมื่อเช้าหมอกลงเยอะนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ ขึ้นแล้วนะคะ ส่องแสงจ้าเลยนะคะ ทางทิศตะวันออกของบ้านนะคะ แต่หมอกก็ยังลงนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ว่างเปล่านะคะ ที่ญาติๆแอดเมย์นะคะ ไปนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราทำเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าแอดเมย์จะลงคลิปยาวๆมากไม่ได้นะคะ นี่นะคะ พามาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าด้วยกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ บรรยากาศนะคะ มีทั้งหมอก มีทั้งพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็สดชื่นยามเช้า ก็ไป ไปด้วยกันนะคะ ถามน้องที่น้องมีผักอะไรบ้างนะคะ หมอกลงนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ก็เป็นที่ว่างเปล่าเยอะนะคะ หมอกก็ยังลงอยู่นะคะ ยังลงอยู่ ก็ไปเดินนะคะ เดินรีแลกซ์ออกกำลังกายยามเช้าด้วยกันกับแอดเมย์นะคะ ชมบรรยากาศท้องทุ่งนายามเช้าด้วยกันนะคะ แอดเมย์ก็ มีไร่ผักของน้องนะคะ ไม่รู้วันนี้น้องมีเก็บอะไรบ้างนะคะ วันนี้เก็บอะไรบ้างจ๊ะ <laughs> มะเขือเหรอ เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวมาแวะ อ๋อจ้ะ ก็ไล่มะเขือนะคะ เดี๋ยว มาแวะดูนะคะมะเขือเปราะนะคะ ก็เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็ยังมีหมอกลงอยู่เลยนะคะ นะคะ เดินต่อ เดินต่อไม่รอแล้วนะคะ เดี๋ยวเวลาจะ เยอะนะคะ เมย์จะพาไปชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ วันนี้ ออกมาทุ่งนากันแต่เช้าเลย อ้าวเด็กๆเตรียมจะไปตกปลากันแล้วนะคะ โอ้ เด็กน้อยนะคะเพื่อนๆเด็กน้อย เสียงนกนะคะ <laughs> ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กมันเห่า ตัวเล็กเห่า สูดอากาศนะคะ สูดอากาศเดี๋ยวมาสูดอากาศทุ่งนา ป่าเอ่อทุ่งนาโล่งๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ไปกันแล้วนะคะนู่นนะคะ <laughs> วันหยุดนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยออกไปหาปลากันนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเดินทางด้านทิศนี้ก่อน ไปทุ่งนาโล่งๆก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เมย์ก็เดิน เดินออกกำลังกายแทนปั่นจักรยานนะคะ แต่ว่าไม่ทำคลิปยาวมากนะคะ ก็เอาแค่คลิป นิดๆหน่อยๆสั้นๆก่อนนะคะ ก็พออยู่ที่นี่เอ่อเน็ตมันไม่ดีนะคะ เน็ตมันต้องเติมเน็ตใส่เครื่องแล้วก็ มันลำบาก เวลาโหลดนะคะ โหลดได้ช้ามากๆเลยนะคะ แต่ละคลิปถ้าเป็นคลิปยาวนะคะ ถ้ายาวเกินสิบนาทีมันจะโหลดช้านะคะเอ็ดเมย์ก็พยายามนี่นะคะ ก็พามาชมนะคะ บรรยากาศ มาทีละโซนนะคะ วันนี้มาโซนนี้ก่อนนะคะ มาโซนนี้ก่อนนะคะ มาทุ่งนาหน้าบ้านนะคะพระอาทิตย์ก็ ขึ้นนะคะ ส่องแสงจ้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันนะคะ นี่ แนวไผ่นะคะ ที่แนวไผ่นะคะพระอาทิตย์ขึ้นที่แนวไผ่ หมอกก็ยังลงนะคะเพื่อนๆค่ะ หมอกก็ยังลงอยู่นะคะ นะคะ ตอนนี้ก็ มีเริ่มหว่านข้าวกันบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นานี้เขียวชอุ่มเลยนะคะ โอ้นกกระยางนะคะ นกกระยาง บินนะคะนกกระยาง เป็นไงคะท้องทุ่งนา ลงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ หมอกก็ยังลงอยู่นะคะหมอกก็ยังลงอยู่นะคะ ก็บรรยากาศท้องทุ่งนาลิบลับเลยนะคะสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> บรรยากาศท้องนานะคะ ก็นกก็ ออกหากินกันนะคะเพื่อนๆบินกันดูนะคะ ว้าว ดูนะคะ <laughs> ก็เป็นบรรยากาศสดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ยดวงอาทิตย์นะคะ ดูดวงอาทิตย์นะคะเพื่อนๆค่ะ จ้ามากๆเลยนะคะ หมอกก็ยังลงอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะเอ็ดเมย์ก็พามาชม บรรยากาศท้องนานะคะ ยามเช้านะคะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าด้วยกันที่ท้องนานะคะดูนะคะ <laughs> จ้ามากๆเลยนะคะแสงดูดูนะคะมีเอ็ดเมย์ซูมไปนะคะเอ็ดเมย์ซูมไปนะคะก็โอเคนะคะพามาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าที่ท้องทุ่งนานะคะอ่างทองซิตี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะเอ็ดเมย์ก็ต้องฝากคลิปนะคะลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าถ้าคลิปยาวเอ็ดเมย์โหลดยากฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจเอ็ดเมย์ด้วยนะคะช่วงนี้เอ็ดเมย์คงตามกลับหาเพื่อนได้ช้านิดนึงนะคะเพราะว่าเน็ตนะคะเน็ตไม่แรงนะคะเพื่อนๆค่ะค่อยๆทยอยตามไปนะคะบ๊ายบายจ้า